กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะคลิปนี้ยินดีนำเสนอนะครับรถตู้ประเภทครอบครัวสภาพสวยราคาประหยัดและไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะฮะเราจะอยู่กับเจ้า TOYOTA VENTURY 2.7 ตัว G คันนี้ไปทั้งคลิปนี้แน่นอนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในเรื่องของตัวอเนกประสงค์ของรถ Ventury หรือจะเป็นสมรรถนะของการใช้งานของ Ventury หรือความใช้สอยของตัวรถ Ventury คันนี้ชัดเจนในคลิปนี้แน่นอนนะฮะอันขอเน้นย้ำเลยนะครับว่าสำหรับก่อนช่วงสิ้นปีนี้เนี่ยรถคันนี้เข้ามาที่ร้านเราและค่อนข้างที่จะตีโจทย์แตกหลายอย่างอาทิอย่างเช่นลูกค้าบางท่านหรือคุณผู้ชมบางคนที่มีครอบครัวใหญ่ไม่ต้องมองไปทางอื่นไกลเลยครับถ้าเกิดอย่างเราเน้นหรือมองเป็นตัวป้ายฟ้าไว้แนะนำเป็นเจ้า Ventury คันนี้คันเดียวและจบเลยราคาเนี่ยตัวมือสองเนี่ย rate นะฮะตัวในเรื่องของไซส์มันอยู่ในใกล้เคียงกับพวกแบบอย่าง Fortune แต่ราคามันถูกกว่าพวกแบบอย่าง Alphard แล้วก็ Vellfire นี่คือในส่วนหนึ่งครับที่เราจับต้องได้ง่ายนะครับแล้วก็ผ่อนสบายๆแต่อันมาบอกในสำหรับตัวคลิปวิดีโอนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะฮะคันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินนะครับรถเป็นตัวปี 2017 สีขาวเดิมโรงงานไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมและไม่มีการตัดต่อผิดกฎหมายหรือว่าสวมตัวรถเข้ามาใหม่ เดิมๆทั้งคันนะครับรถตู้อย่างพวกนี้มันดีอย่างหนึ่งอันได้มาแต่ละคันเนี่ยประวัติสามารถตรวจสอบศูนย์ได้เลย book service ค่อนข้างสวยนะฮะเพราะนั้นเนี่ยก่อนที่มันจะมาอยู่กับที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้ของเราตอนนี้ มีการตรวจสอบรายละเอียดหรือสำหรับตัวรถส่วนต่างๆอย่างชัดเจนแต่ถ้าเกิดเอาแบบอย่างปัจจุบันที่จอดนะตอนนี้นะฮะตามหลักสากลเลยเรามีบริการตรวจรถยนต์มือสอง 344 จุดจากประเทศญี่ปุ่นเรียกว่า Good Inspection ไว้แล้วเรียบร้อยรับประกันเครื่องเกียร์ครับ6 เดือน 10,000 โลและบริการรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นานอีก 1 ปีนะครับมันก็จะเป็นพวกแบบอย่างคล้ายๆพวกแบบอย่างสายการบินนะหัวสั้นนะครับหรือว่าเรียกกันว่าโหม่งน้อยก็ได้แต่ถ้าเกิดอย่างแพลตฟอร์มตัวรถมันใกล้เคียงกับพวกแบบอย่าง Alphard แล้วก็ Vellfire นะครับสำหรับด้านหน้านะฮะกระจังหน้าก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับไฟหน้าเป็นตัวหลอดไส้ฮาโลเจนตัดหมอกมีมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะหลายคนมีการสอบถามนะครับว่าไฟเลี้ยวอยู่ตรงไหน ไฟเลี้ยวจะอยู่ในตัวโคมด้านหน้านี่เลย ไม่มีแก้มข้างแต่ถ้าเกิดเราเรียกกันตามศัพท์สากลทั่วไปก็เรียกว่าแก้มข้างได้แต่ถ้าเกิดยังเอาจริงๆมันจะอยู่ในตัวโคมด้านหน้าตรงนี้นะครับ ส่วนคราวนี้เนี่ยเปิดหลังใต้ฝากระโปรงให้ดูกันบ้างรถเนี่ยมีการล้างทำความสะอาดและสปาภายในให้แล้วเรียบร้อยนะฮะอย่างตัวด้านหน้าตรงนี้เนี่ยมันก็จะเห็นเป็นตัวแผงหลังคอนโซลนะฮะสติ๊กเกอร์มก นะครับน้ำยาหม้อน้ำหม้อลมเบรกนะฮะแผงหลังคอนโซลนะครับสีแห้งบางเดิมโรงงานนะฮะสวยกริบฝากระโปรงนี่ก็สติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะรอยอาร์คโตโยต้าอยู่บนฝากระโปรงนะครับไม่มีช้ำแน่นอนนะคันนี้เป็นคันหนึ่งที่สภาพดีมากนะครับทั้งด้านในและด้านนอกกล้าการันตีกล้า confirm ได้เลยนะฮะแต่ทั้งหมดของพวกแบบอย่างรถประเภทรถตู้แบบนี้ มันจะมาคาดคะเนแค่ตัวรถด้านนอกอย่างเดียวไม่ได้เพราะนั้นองค์ประกอบค่อนข้างจะสำคัญอีกหนึ่งจุดคือตัวเครื่องยนต์และภายในห้องโดยสารนะครับเรามาดูตัวด้านข้างกันบ้างครับสีด้านข้างตรงนี้มีการขัดและรอบหนึ่งรถพวกนี้อาจจะขัดยากกว่าพวกแบบอย่างรถเก๋งหรือรถกระบะหน่อยนึงนะฮะเพราะว่าตัวหลังคามันค่อนข้างสูงนะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรว่าเราจะทำไม่ได้เราสามารถทำให้กับลูกค้าได้เลยเพราะนั้นอย่างเจ้าเวนทูรี่เครื่องยนต์เบนซินคันนี้วันที่มารับรถไม่แพ้ออกห้างป้ายแดงแน่นอน ถามว่าถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกันแบบ1ต่อ1ราคาป้ายแดงยังไงก็เกินล้านอยู่แล้วนะฮะเกินล้านอยู่แล้วนะครับตัวรุ่นนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับปี 2017 18 19 20 21 22 รถอายุ 5 ปี รถอายุ 5 ปีเดี๋ยวคันนี้อันบอกเลขไมล์กันอีกทีหนึ่งนะฮะไมล์ไม่มีการกลับไมล์ไม่มีการกอนะฮะไมล์แท้เดิมศูนย์นะครับแล้วก็ช่วงในการเปิดประตูด้านหน้าเนี่ยรถตู้เนี่ยประตูด้านหน้ามันจะใหญ่อยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับการเปิดช่วงองศาของประตูค่อนข้างกว้างเกือบถึง 90 แต่ยังไม่ถึง 90 องศานะครับแล้วก็คราวนี้เนี่ยอันยกเบาะขึ้นให้ดูแล้วเป็นที่เรียบร้อยนี่คือตัวเครื่องยนต์ครับนี่คือตัวแผ่นเพจครับเครื่องเดิมๆนะครับในรหัส 2TR ตัวจุดระเบิดกำลังอัด นะครับหรือจะเป็นพวกตามอื่นส่วนไหนก็ตามแต่ทุกอย่างคือเดิมทั้งหมดเดี๋ยวตรงนี้นะฮะอันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ครับของเหลวทุกอย่างอันจัดการให้ทั้งหมดระบบไฟและตั้งศูนย์ถ่วงล้อสี่วงตรงนี้อันดำเนินการให้ทั้งหมดไม่ได้มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมเลยทั้งสิ้นแม้แต่บาทเดียวนะฮะคราวนี้เนี่ยที่เราเห็นได้ว่ามันยกสูงได้ขนาดนี้เพราะว่าตัวแผงหลังเนี่ยคือมันไม่มีนะครับมันจะเป็นตัวแผงหลังแบบเตี้ยไว้วางธงวางเท้าแล้วพวกนี้ก็ว่ากันไปแต่ถ้าเกิดยังเป็นพวกแบบอย่างคอมพิวเตอร์มันจะมีตัวแผงหลังที่ขึ้นสูงขึ้นมาที่วางแก้วน้ำพอเราเปิดตัวเบาะแบบนี้แผงหลังมันก็จะโยกตัวลงมาแบบนี้อีกทีหนึ่งไม่เห็นภาพนะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยดีกว่านะครับ สำหรับ Venturi เนี่ยเปิดซ้ายขวาได้นะครับแต่ไม่ใช่เป็นแบบไฟฟ้านะในบางกรณีบางคันอาจจะมีการทำเป็นตัวประตูดูดไฟฟ้ามาก็มีนะครับอันนี้อันขออนุญาตยกลงนะฮะมันจะเป็นตัวชิ้นเดียวกันนะครับแต่อย่างคันเนี้ยตอนหน้าเนี่ยก็คือจะมีเป็นฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่งข้างคนขับตอนกลางจะไม่มีเพราะว่าเขาถอดออกไปแล้วนะฮะมันจะมีทั้งแบบที่เป็น3ตอนและก็ที่เป็นแบบ2ตอน2ตอนก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับส่วนถัดมาก็คือจะเป็นตัวตอนหลังบ้างแล้ว ถ้าเกิดนับกันตามแบบคนที่เล่นรถตู้กันดีอยู่แล้วนะครับก็จะมีเป็น1 2 3เบาะ3ตอนด้วยกันนะฮะตอนหน้านี่คือ50ต่อ50ตอน2นี่คือ60ต่อ40ตอนสุดท้ายเป็นแถว4ที่นั่ง และสามารถพับเก็บเบาะตอนที่4ได้นะฮะ แบบนี้นะครับถ้าเกิดอย่างเราแก่ตัวลงไปนะหรือว่าอย่างเราอายุเยอะลงไปเนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่รุ่นพ่อรุ่นแม่ได้อย่างเดียวนะครับมันใช้งานได้ในระยะยาวเดี๋ยวจะลองนั่งให้ดูหน่อยก็แล้วกันนะฮะ เพราะว่ายิ่งถ้าเกิดคนตัวใหญ่เนี่ยว่ามันน่าจะเห็นภาพได้ง่ายนะครับอย่าง บางกรณีเนี่ยเราเป็นครอบครัวใหญ่พวกนี้คือเราสามารถจ้องตามันมองได้เลย เพราะมันตอบโจทย์การใช้งานแบบนั้นมากทั้งนอกตัวเมืองและก็ในตัวเมืองนะฮะชอบขึ้นเขาออกแนว adventure นะครับหรือว่า Family Day อะไรประมาณนี้โหแบบนี้คือดีนะฮะแล้วก็พวกแบบอย่างระบบปรับอากาศเนี่ยสามารถปรับได้เหมือนพวกแบบอย่างคอมพิวเตอร์ที่เราเห็นกันตามทั่วไปหรือว่าพวกแบบอย่างรถตู้หลังคาสูงนะฮะคราวนี้เนี่ยมันจะติดอยู่อย่างเดียวนะครับถ้าเกิดเราทำคลิปและมองในผู้บริโภคนั่นคือในเรื่องของตัวฟังก์ชันในการใช้งานตรงนี้มันอาจจะน้อยไปหน่อยนึงแต่ว่า ABS มีมาให้นะครับไม่ใช่ว่า ABS ไม่มีนะฮะ ฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ย มันน่าจะมีเป็นตัวจอกลางมาให้กับรถราคาเป็นล้านแบบนี้แต่คนนี้ก็เราเข้าใจครับมันขึ้นอยู่ในเรื่องตัวการออกแบบนะฮะเพราะว่าอย่างส่วนหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ไปเน้นในเรื่องของตัวแอปพลิเคชันในการใช้งานมันเน้นในเรื่องของตัวการโดยสารเป็นหลัก เพราะนั้นแบบนี้มันจะได้ความสะดวกสบายแล้วก็อรรถรสในการนั่งรถเจ้า Venturi คันนี้ ดีมากนะฮะมือจับมือโหนด้านบนมีมาให้ครบนะครับแล้วก็แอร์ทั่วถึงกันหมดอยู่แล้วนะครับถึงจะเป็นตัวรถตู้ที่ไม่ใช่ขนาดใหญ่มากแต่ว่าในเรื่องของตัวการโดยสารเนี่ยแอร์ก็จะหมุนเวียนอยู่แบบนี้คือโดนทุกตำแหน่งแน่นอนนะฮะประตูรางสไลด์ ใช้งานได้ตามปกตินะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแล้วก็ตัวคิ้วกันกระแทกด้านข้างจะเป็นแบบโครเมียมแล้วก็โลโก้เขียนว่า Venturi นะครับถือว่าเป็นโซนคันแรกๆของทางร้านเราเลยก็ได้นะฮะเราเห็น7ที่นั่งมาเยอะเราเห็นตอนเดียวเพลาลอยมาเยอะเราเห็นตัวรถรุ่นอื่นเยอะช่วงนี้เราจะมีตัวรถพวกนี้เข้ามาที่ร้านเยอะมากด้วยเช่นเดียวกันเพราะนั้นอย่างที่บอกนะฮะสำหรับรถตู้ไม่ว่าจะเป็นรถตู้อะไรก็ตามเราแข็งแรงกว่าที่อื่นแน่นอนที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยรถตู้ที่มีคุณภาพสภาพดีที่สุดนะครับคราวนี้เนี่ยจะพามาดูตัวด้านท้ายกันบ้าง ล้อแม็กนะฮะไม่ใช่เป็นตัวล้อกระทะแปะนะครับถ้าเกิดเป็น Venturi จะให้มันเป็นตัวแม็กอลลอยนะฮะ สำหรับตัวด้านท้ายนะครับมันก็จะลดขนาดในการเปิดฝาท้ายเนี่ยไปหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันจะเล็กกว่าพวกแบบอย่างตัวรถตู้หลังคาสูงนะฮะคิ้วฝาท้ายเป็นโครเมียมนะครับตัวล็อกฝาท้ายมีมาให้ตัวปุ่มเปิดฝาท้ายมีมาให้นะฮะโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบเป็นตัว G นะครับมันก็จะมีการแบ่งบอกรุ่นย่อยแต่ถ้าเกิดอย่างพวกแบบอย่างคอมพิวเตอร์หลังคาสูงเนี่ยมันจะมีการแบ่งรุ่นย่อยอีกแบบหนึ่งอย่างเช่น 3,000 D4D Auto GL อะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปแต่พวกนี้ก็จะเป็นตัวอักษรย่อแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะฮะตัวมองกระจกด้านหลังนะครับไฟเบรกตรงที่3ที่ฉีดน้ำฝนมีครบไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแต่ไฮไลท์มันไม่ได้อยู่เพียงแค่เท่านี้ไฮไลท์มันอยู่กับการเปิดประตูภายในตรงนี้นะฮะตัวโช้คฝาท้ายนะครับไม่มีแตกไม่มีย้วยน้ำมันไม่มีซึมนะฮะเราสามารถเปิดจากด้านในได้นะครับทำไมถึงสามารถเปิดจากด้านในได้เพราะว่าตัวเบาะตอนสุดท้ายมันสามารถพับเก็บได้นะครับลองพับไปดูสักหน่อยก็แล้วกัน กดด้านข้างนะครับให้มันขึ้นลงไป แล้วเราก็ดึงตัวเรากดตัวด้านล่างลง นี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวล็อกเนี่ยก็จะเป็นแบบตะขอเกี่ยวอันนี้เดี๋ยวจะพับให้ดูไว้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเผื่อลูกค้าท่านอื่นมาดูแล้วมันจะได้เห็นอย่างชัดเจนนะเหมือนคล้ายๆเป็นพวกแบบอย่างเบาะแขวนแล้วนะครับถ้าเกิดอย่างพวกนี้นะ โอเคจะประมาณนี้แต่ว่าที่คาดเข็มขัดนิรภัยอะไรพวกนี้ belt มีมาให้ครบทุกตำแหน่งนะฮะเฉพาะแค่ว่าเป็นตัวเบาะตอนเดียวที่ไม่มี belt มาให้แอร์มีให้ครบนะฮะตัวไฟ เพดานนะครับอยู่ตอนที่3นะฮะ องค์แอร์นะครับสวยงามนะซอกฝาท้ายเดิมรอยเม็ดองค์เม็ดอาร์คเดิมทั้งหมดนะครับเม็ดสวยกลมเรียงรายกันสวยงามนะไม่มีเม็ดใดเม็ดหนึ่งบิดเบี้ยวผิดรูปผิดเพี้ยนไปจากตัวเม็ดอื่นนะครับแล้วก็น็อตไม่มีรอยขยับโอ้โหคันนี้ถือว่าดีมากดีงามมากนะครับแต่แบบเนี้ยสำหรับในลูกค้าส่วนหนึ่ง หรือว่าคุณผู้ชมท่านหนึ่งอาจจะมองว่ามันขับยาก เฮ้ยมันเป็นรถครอบครัวได้ก็จริงแต่ว่ามันขับยากถูกต้องครับเพราะว่าอย่างตัว body เนี่ยคือมันยาวและมันใหญ่กว่าพวกแบบอย่าง PPV 7 ที่นั่งเขาเนี่ยอ่านว่านะสิ่งที่มันจะมาทดแทนในเรื่องตรงนั้นได้ก็คือตัวกล้องมองหลัง หรือเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับเราอาจจะมองด้านซ้ายไม่ค่อยชินเราอาจจะมองด้านขวาไม่ค่อยชินแต่ถ้าเกิดมีกล้องมองหลังมาสักตัวนึงเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับตัวนี้ราคาค่อนข้างดีแข็งนะครับแต่เขาเนี่ยถ้าเกิดมันอย่างเป็นตัวมือสองก็จะอยู่ใน rate ราคาประมาณนี้ซึ่งทุกคนสามารถจับต้องได้และเป็นเจ้าของ Venturi แบบนี้ได้เลยนะครับยังไม่หมดครับอันนี้ก็คือรอบคันนะฮะแล้วก็ให้ดูภายในกันไปสักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวต่อไปเราเข้าไปดูตรงตัวคอนโซลหน้ากันต่อครับโอเคครับอันพาเข้ามาดูตัวคอนโซลด้านหน้านะฮะหรือว่าพวกแบบอย่างแดชบอร์ดนะครับ อย่างแรกเลยระบบความปลอดภัยอันนี้ถือว่ามีมาให้ก็คือจะเป็นตัว Airbag นะฮะมีให้ครบทุกจุดนะครับ แล้วก็เก็บของด้านล่างเดี๋ยวสำหรับอย่างตัว Book Service เนี่ยถ้าเกิดอย่างคุณลูกค้าต้องการดูด้วยเดี๋ยวตรงนี้อันจัดให้นะครับแล้วก็ภายในเนี่ยตัวคอนโซลนะฮะจะเป็นสีดำด้านออกเทาๆนิดนึงแต่ถ้าเกิดอย่างทำเพดานด้านในมาเป็นสีดำทั้งหมดด้วยโหอันนี้อันว่าถือว่าเป็นอะไรที่สวยนะครับหรือว่าเป็นพวกแบบอย่างผ้าสีดำกำมะหยี่นะภายในมันก็จะเป็นดำแบบดำแบบ ดูแล้วมันสบายตาคือมันไม่ได้มีการตัดทรงตัดสีอะไรพวกนี้มากดำคือดำทั้งหมดแบบนี้ถือว่าสวยนะครับอันนี้ก็คือความชอบส่วนตัวนะพี่ๆทุกท่านอาจจะไม่ได้ชอบสีดำเหมือนอันทั้งหมดก็เป็นได้นะครับเครื่องเล่นครับ ใส่มาเป็นของ JVC มียี่ห้อนะอันนี้ถือว่าไม่น่าเกลียดจนเกินไปนะครับแต่ส่วนหนึ่งอ่ะสำหรับผู้บริโภคอันเข้าใจว่าคนต้องการเป็นตัวจอทัชสกรีนมากกว่า นะฮะพวกแบบอย่างมี Navigator นะครับหรือว่ามีฟังก์ชันในการใช้งานเชื่อมต่อบลูทูธอะไรประมาณนี้แต่ JVC ตัวเนี้ยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เพียงแค่ว่ามันเป็นตัว2ดินแบบธรรมดานะครับ FM AM นะฮะเพิ่มเสียงลดเสียงใช้งานได้ตามปกติเครื่องเสียงทุกอย่างคือปกติทุกอย่างนะครับ แล้วก็ตัวเสียบ AUX แล้วก็ตัวเสียบ USB ส่วนแอร์ครับเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะฮะถ้าเกิดอย่างแบบนี้ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายังไงแอร์ก็ต้องเย็นเหมือนกันหมดอยู่แล้วไม่ต้องออโต้ก็ได้นะครับแล้วก็ตัวเปิดไฟนะฮะเพดานด้านหลังตัวเปิดแอร์ตอนหลังนะครับตอนนี้คืออันสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะถ้าเกิดอันปิดแอร์ตอนหลังเนี่ย มันจะไม่มีเสียงอะไรเลยทั้งสิ้นแม้แต่กิ๊กเดียว ไม่มีเลยครับเงียบมากนะ ไม่น่าเชื่อนะฮะถ้าเกิดยังเป็นตัวเบนซินรถเก๋งเนี่ยเรายังพอทำความเข้าใจได้ แต่คราวนี้คือมันเป็นตัวเบนซินที่อยู่ในรถ body ใหญ่แบบนี้เนี่ย แล้วมันเงียบได้ถึงขนาดนี้แสดงว่าตัวระบบเก็บเสียงของตัวรถทำออกมาได้ดีมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าลองไป test สักความเร็วประมาณ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยลมมันจะเข้าไหมอันนี้ก็น่าสนใจเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาที่ร้านเดี๋ยวไปทดลองขับกันพร้อมกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับแล้วก็ตัวเกียร์นะฮะเป็นออโต้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวทรงรถตู้ปกติทั่วไปเลยนะฮะใช้งานง่ายนะครับเกียร์ถอยเกียร์ว่างนะฮะ พวกนี้นะครับอัตราเร่งถือว่าค่อนข้างดีสำหรับตัวเครื่องยนต์เบนซิน และก็ในอีกหนึ่งคำถามอันนี้อ่านพูดเผื่อไว้เลยเผื่อสำหรับคุณลูกค้าอาจจะถามว่าเฮ้ยอ่านมันเป็นเบนซินนะและถ้าเกิดมีคนโดยสารกับตัวแวนทูรี่คันนี้ไปเยอะเนี่ยมันจะเอาอยู่เหรอมันจะขึ้นเขาได้ไหมมันจะอืดไหมมันจะนู่นนั่นนี่อะไรพวกนี้ไหมสามารถไปได้แน่นอนครับรถพวกนี้คือมันทำออกแบบมาใช้สำหรับในตัวเมืองเองก็ดีใช้ในชีวิตประจำวันเองก็ดีแต่ถ้าเกิดใช้กับครอบครัวใหญ่ตรงนี้ถือว่ามันจะครบองค์ประกอบของการใช้งานมากที่สุด เพราะฉะนั้นอย่างแบบนี้ถือว่าทุกสถานการณ์หรือว่าทุกวาระโอกาสเราสามารถใช้เจ้าแวนทูรี่คันนี้ได้เลย แทนพวกแบบอย่างรถกระบะที่เราเคยใช้มาแทนพวกแบบอย่างรถเก๋งที่เราเคยใช้มานะครับแต่อันว่าเป็นเดิมๆแบบนี้ถือว่าโอเคแล้วนะฮะไม่ว่า แต่ว่าเป็นเดิมๆเนี่ยถือว่าโอเคแล้วไม่ต้องไปติดแก๊สหรอกนะครับแค่นี้ก็ถือว่าสวยแล้วดีแล้วของมันเดิมอยู่แล้วนะครับ กุญแจนี่ก็จะเป็นรีโมทนะฮะมีสำรองให้นะครับก็เท่าว่าเป็นรีโมทเนี่ย2ดอกแล้วก็ตัวกุญแจแบบธรรมดาอีก1ดอกนะครับกระจกไฟฟ้า central lock มองข้างพับกระจกมองข้างก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับมือโหนเสาเอคู่หน้านะครับแล้วก็ตัวเลขไมล์สำหรับคันนี้จะอยู่ที่ 145,000 โล รถ 5 ปีใช้งานไป 145,000 โลถามว่าเยอะไหมอันตอบแทนได้เลยครับไม่เยอะเลยแม้แต่นิดเดียวโคตรน้อยและสภาพคันนี้บอกเลยว่าดีมากคันนี้คือเป็นแวนโทรี่คันหนึ่งที่ไม่แพ้ออกห้างป้ายแดงเลยแม้แต่มิลลิเมตรเดียวไม่ว่าจะเป็นจุดใดก็ตามของตัวรถตู้คันนี้นะครับก็จะเป็นทรงประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็ปกติมันจะมีเป็นตัวเบาะใช่ไหมครับตรงนี้เนี่ยแต่เขาถอดเบาะออกนะแล้วก็จะเป็นตัวที่พักแขนตรงกลางหรือว่าไว้เก็บของนะฮะเป็นช่องเก๊ะเก็บของไปนะครับแล้วก็ที่วางพวกแบบอย่างลงเหรียญนะฮะ ที่ต่อบุหรี่อะไรพวกนี้ไม่มีนะครับมันก็เป็นพวกแบบอย่างรถสมัยใหม่แล้วเขาไม่นิยมดูดบุหรี่กันในรถแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากจะใส่พงใส่เพิ่มแล้วพวกนี้ก็ว่ากันไปนะฮะก็จะเป็นในระเบียบประมาณนี้สำหรับเจ้าแวนโทรี่เดิมจากโรงงานสภาพนางฟ้าคันนี้เดี๋ยวเราไปสุบกันหน้ารถดีกว่าครับแล้วบอกราคาสำหรับคันนี้อีกทีหนึ่งไปครับใช่ครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะสำหรับเจ้าแวนโทรี่คันนี้เราดูรายละเอียดของตัวรถครบทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนะครับอันเชื่อนะครับในส่วนหนึ่งถ้าเกิดตีกันแบบ 50-50 ส่วนหนึ่งน่าจะมองภาพรวมโดยทุกอย่างออกส่วนหนึ่งถ้าเกิดยังต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมหรือว่ารายละเอียดในการปรึกษาการออกรถก็สามารถสอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับคราวนี้ตัวราคาสำหรับแวนโทรี่คันนี้กันหน่อยครับปี 2017 คันนี้เราตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 779,000 บาทครับ ย้ำนะฮะ 779,000 บาทครับยอดจัดไฟแนนซ์ได้เกือบ 900,000 บาทซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมากเลยนะฮะเพราะนั้นสำหรับอย่างทุกคนที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่คุณจะมีเครดิตคุณจะไม่มีเครดิตคุณจะมีหนี้เยอะคุณจะมีภาระเยอะสามารถออกได้ครับไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดล่าช้าไม่ติดบูโรสามารถออกได้เลยเป็นพนักงานรายวันเป็นพนักงานบริษัทเป็นรัฐวิสาหกิจเป็นข้าราชการเป็นหมอเป็นครูเป็นทหารเป็นตำรวจหรือว่ารับจ้างทั่วไปขายของอิสระฟรีแลนซ์แม่ค้าออนไลน์รับเหมาก่อสร้างตรงนี้คือได้หมดนะฮะ ครบถ้วนทุกรูปแบบของอาชีพแน่นอนนะครับ ลองดูนะครับพี่ๆทุกท่านครับสำหรับเจ้าแวนโทรี่คันนี้อันเชื่อว่าไม่ทำให้ใครผิดหวังแน่นอนและส่วนหนึ่งอันก็หวังว่าเราจะได้เจอกับลูกค้าทุกคนที่สนใจรถตู้คันนี้ที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้นะฮะอันแถมโปรให้หน่อยก็แล้วกันนะครับจอง300 บาทถ้าเกิดดูคลิปอันมาจอง300ฟรีจัดโอน10,000ขับฟรีสูงสุด90 วันถ้าเกิดไม่ถึง90 วันก็ยืนพื้นเลย 45 วันนะครับแล้วก็ภาษีพรบตรงนี้เราดำเนินการให้ทั้งหมดไม่ได้มีการเรียกเก็บอะไรเพิ่มเติมทั้งสิ้นประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยนะครับสนใจก็ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงกิ้งก้างนะฮะมาคุยกันหลังไมค์ได้เลยนะครับก็ต้องขอฝากรูปหล่อนะฮะน้องๆเวนทูรี่คันนี้ไว้ด้วยในอ้อมอกอ้อมใจนะฮะชอบถูกใจไงก็ติดต่อเข้ามาได้เลยและเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ